สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คือเป็นการเรียนชดเชยสัปดาห์ที่สองของเรานะคะ สำหรับคาบนี้นะคะจะเป็นการบูรณาการระหว่างวิชาภาษาไทยแล้วก็วิชาศิลปะกันนะคะ มาเป็นวิชาเดียวกัน ซึ่งจะมีสองกิจกรรมย่อยๆนะคะลูกก็คือจะเป็นการวาดรูปแล้วก็การฝึกอ่านคำจากภาพที่เราวาด เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ว่าเราจะวาดภาพอะไรแล้วก็ฝึกอ่านคำอะไร เดี๋ยวลูกหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ สมุดวาดรูปนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ ลูกวางหนังวางสมุดวาดเขียนแนว แนวตั้งนะลูกแล้วก็อ่ะตีตีขอบไว้เลยนะคะ อันนี้คุณครูตีไว้แล้วนะคะ ลูกตีขอบให้เท่าเท่ากันนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ตีไว้ทั้งสี่ด้านเลย อืม สี่ด้านนะคะอ่ะจนได้แบบนี้อ่ะทีนี้เราเราปิดดู อันนี้คือด้านบนใช่ไหมคะอ่ะทีนี้อันนี้ด้านบน แต่ว่าให้เราสลับกันอ่ะ กลับด้านนี้อ่ะเห็นไหมคะอ่ะเห็นไหมอันนี้ด้านนี้ ขออนุญาตพับนะลูกอ่ะ อ่ะ ก็คือสลับจากข้างบนนะคะ ก็คือมาข้างล่าง ทีนี้เราจะใช้นิ้วของเราในการ วาด อ่านี่สลับแล้วนะคะ ก็คือ จากเมื่อกี้มันอยู่แบบนี้ใช่ไหมข้างบน ทีนี้เราก็พลิกเอาข้างล่างขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะใช้นิ้วของเรา อ่ามาวาด อ่าลูกวางนิ้วเลยของลูก อ่าทีนี้ก็ ลากเลยนะคะ ลากไปเลยนะลูก ของครูจะได้ ตัวใหญ่นิดนึงเพราะนิ้วครูใหญ่ โอเค อ่า มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็ ขึ้นมา อ่า แล้วเราก็วาดมานิดนึง เติมมานิดนึงนะคะลูก อ่า พอจะนึกออกไหมว่าจะเป็นรูปอะไรเอ่ย อ่า วันนี้เราจะมาวาดช้างนะคะลูก อ่า ด้วยมือของเรา ทีนี้เรามาดู ช้างต้องมีอะไรบ้างคะ ก็จะมีอะไรลูก อะไรคะ อันดับแรกก็คืออะไรลูก ใช้ในการมอง เป็นอวัยวะภายนอก ก็คือ ตา อ่า ทีนี้มีอะไรอีก นี่เห็นไหมคะ อ่า นิ้วของครูเมื่อกี้สี่นิ้ว ก็คือเป็นอะไรคะ เป็นอวัยวะภายนอกเช่นเดียวกัน เป็นอะไรเอ่ย ใช้ในการเดิน ในการวิ่ง และก็ในการยืนทรงตัว ก็คือขาใช่ไหมคะ ขาเท้า อ่า ต่อไป อ่า ตรงนี้ นิ้ว นิ้วชี้ นิ้ว นิ้วโป้งนี่คืออะไร
ไม่รู้ทำหน้าแบบไม่สนใจ
อันนี้ไม่ ไม่ ร่างกายของเราไม่มีแต่สัตว์มี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก งวงใช่ไหมคะลูก อ่า
ก็ไม่เห็นเป็นไรลูก
เราเขียนไปเลยว่างวงสะกดว่ายังไง งอ อ้ว งอ งวง อ่า แล้วก็อันนี้ ตอ อา ตา ฝึก อ่า ต่อไป อันนี้ก็คืออะไรคะ ขา ขอ อาขา ด้านนี้นะคะ ไม่ใช่เท้าอันไหนเนี่ย เขียนทุกนิ้วเลย ขอ อาขา ขอ อาขา ขอ อาขา มีอะไรอีก แล้วก็จะมีอะไรลูกตรงนี้ ปุ๊บ อะไรคะ ใช้ในการฟังก็คือ หอ อู หู มีอะไรอีกบ้าง อันนี้ถ้าสมมติว่ามันมี เขาเรียกว่าอะไร มันมี อันนี้ถ้ามันไม่มีงา เขาจะเรียกว่าเป็นช้างตัวเมีย แต่พอมันมีงา มันจะเป็นช้างอะไรคะ ช้างตัวผู้ งาสวยไหมของครู คุณลูกนิดนึงดิ วาดให้มันสวยๆนิดนึง อ่า ก็คืองา งอ อา งา อ่า งวง วาดแบบให้มันเหมือนพ่นน้ำนิดนึงได้ไหม ปุ๊บ อ่า ปุ๊บ อ่า พ่นน้ำนิดนึง พ่นน้ำนิดนึง ปุ๊บ อ่า ใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะขาดอะไรอีกลูก จะขาดสิ่งที่ขาดออกมา มันออกมาข้างนอกแล้ว ก็คืออะไรคะ อันนี้มนุษย์เราไม่มี แต่ว่าช้างมีก็คืออะไร วาดยังไงนะ อ่า อะไรคะ ก็คืออะไรของมัน หาง เขียนเลย เด็ดออกมาข้างนอกเลยนะลูก หอ หางอ หาง อ่า อ่า อันนี้ก็จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะลูก ตกแต่งให้มันนิดนึง ทีนี้ ลูกก็ อ่า เห็นไหมคะ ก็คือสัตว์อะไรลูก ใช้นิ้วเราวาดก็คือสัตว์อะไรคะ ช้างใช่ไหมคะ ช้างสะกดว่ายังไงนะลูก มีตัวอะไรบ้างคะ มีชอชอ อางอช้างไม้โท ช้าง อ่า เสร็จแล้วเราอาจจะ ทำเป็นอะไรให้มันเป็นหัวข้อมานิดนึงค่ะ มันก้อนเมฆ อ่า อันนี้สัตว์ของเราก็เสร็จแล้วนะลูก อ่า ก็คืออะไรคะ ช้าง เห็นไหมคะ ช้างของเราได้ออกมาเรียบร้อย อ่ะ ทีนี้เรามาดูส่วนส่วนอวัยวะของมัน อวัยวะภายนอกที่เรามองเห็นมีอะไรบ้างคะลูก อ่ะ เดี๋ยว เราได้เรียนทั้งสุขศึกษาและพละศึกษา ศิลปะในการวาดรูป แล้วก็ฝึกอ่านฝึกเขียนภาษาไทย หมายความว่าคาบนี้เราได้เรียนทีเดียวสามวิชาเลยนะลูก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ตออาตา ตา ตาใช้ในการมองเห็น ต่อไป หออูหู หูใช้ในการอะไรคะ ฟังเสียงนะคะลูก ต่อไป หอ อางอหาง หางของมัน อ่า หาง หางของสัตว์ แต่ว่าเราไม่มีหาง ต่อไป ขออาขาใช้ในการ เดิน ในการยืน ในการทรงตัว ในการวิ่งนะคะลูก แล้วก็งออัวงองวง งวง งวงของช้างใช้ในอะไรคะ ใช้ในการอะไรลูก ก็คือมันก็คือเหมือนปากของคนเรา แต่ของเขาจะเป็นงวง เขาใช้ในการกินอาหาร ไว้การใช้ในการพ่นน้ำ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็นช้างตัวผู้มันก็จะมี งา อ่ะ งออางา นี่เนี่ยเราสะกดค่ะ ชื่อสัตว์ก็คืออะไรคะลูก ชออางอช้างไม้โทช้าง อ่า เห็นไหมคะ ทีนี้ลูกก็ไประบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ ลูกช้าง อ่า จริงๆแล้วครูวาดไว้สองตัวเลย อันนี้ด้วย อ่า อันนี้ครูทดลองวาด อ่า อันนี้นะคะ ช้างของเรา อืม สำหรับงานของเราวันนี้ก็คือ อ่า เสร็จไปแล้วนะคะ ลูกผลงานของเราใช่ไหมคะ ทีนี้ลูกก็ไประบายสีตกแต่งให้สวยงาม โดยที่เราไม่ทับ ตัวอักษรที่เราเขียนไปนะคะ ลูก เห็นไหมคะ เห็นไหมว่าช้างวาดง่ายๆเลย วาดจากนิ้วของเรา ทั้งห้านิ้ว เห็นไหมคะ มีส่วนประกอบครบเลย มีขาสี่ขา มีงวง มีหาง มีหู มีตา มีงา อ่า แล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะลูก งานของเรามีสองอย่างวันนี้นะคะ วิชาศิลปะคือการวาดรูประบายสีลงไป ส่วนภาษาไทยครูจะดูลายมือ การเขียนเขียนถูกไหม เขียนสวยหรือเปล่า นะคะ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือให้ผู้ปกครองอัดเป็นคลิปวิดีโอให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่าน อวัยวะของช้างนะคะลูกอันนี้เลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะลูก อ่า อันนี้ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ส่งในโน้ตเช่นเดียวกัน อันนี้จะรวมกันเป็นสองวิชาเลยนะคะ หมายความว่าวันนี้เราจะ อ่ะ เราจะเรียนสามวิชาเหมือนเดิม แต่ว่า อันนี้จะรวมกันเป็นสองวิชาแล้วก็คือภาษาไทยกับศิลปะ เราก็จะเหลือวิชา ประวัติศาสตร์อีกวิชาหนึ่งไว้เรียนช่วงบ่ายนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ